กราบลาแล้วครับ
ของสิ่งเนี้ยให้ไว้เพื่อเป็นกุศโลบายในทางใจ ไม่จำเป็นท่านอย่าไปแกะนะ
มันสำคัญมากเหรอครับ
มันห่อยาก
อ้าวลุงพี่ โอ้โหมีเป้ด้วยนี่เป้เสลอหรือเป้ไฮล็อกเนี่ยฮะอย่าบอกนะว่าเป้ปานวาด
เขามีแต่เป้ยปานวาดโยม
รู้จักดาราด้วยแนว นี่ทราบข่าวแล้วว่าพระหลงอยู่ที่เบตองค์หนึ่งสงสารน่ะ อยากจะทำทาน
โยม กับพระเนี่ยเขาเรียกว่าทำบุญ
เกิดมาไม่เคยเห็นพระหัวทิ่ม เชิญ
นิมนต์โยม
ขอบคุณครับ
ดิฉันนกตุกกี้ Lady and Gentlemen
โอ้ยเอาภาษาไทยเถอะ
โยมนี่งามนะ
หลวงพี่คะ เมื่อไหร่สึกคะ
และนี่คือเลขาส่วนตัวคนสนิทของฉัน
นี่ไม่ใช่การจี้แต่มันคือการปล้น ใช่ไหมต้องการเซฟกับตัวไอเสียนม
ลุยก็ลุยเลยไปคนไม่ไหวแล้ว ไม่ละคายเลย
ต้องอันนี้
มึงเอานี้ยิงสอชอมาล่อกูดิ
รหัสตัวแรกที่ผมจะบอกคุณวันนี้
พี่ วิ่งไม่ได้โยมเป็นพระต้องสำรวม ยิงแก
ลุงพี่ใจเย็นนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับกรุณารับประคตครับ อัญเชิญคันโยกกลับมาจำพรรษาที่ศูนย์ครับ อาราธนามือขวากดไปที่ปุ่มสีแดงเพื่อแผ่เมตตาไปที่จอเรดาร์
โยมเอาคำธรรมดาเหอะตอนนี้เครื่องบินใกล้มรณภาพแล้วโยม